สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับ สำหรับวันนี้ก็ได้มาเที่ยวนะครับก็ได้มาเที่ยวอยู่ที่ทุ่งนานะครับ อยู่ที่ ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ได้มาเที่ยวอยู่บ้านแฟนนะครับ ก็ บรรยากาศกำลังดีนะครับ ตอนเช้าๆดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ก็ มีลมแล้วก็หนาวนิดนึงนะครับ นี่นะครับดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ก็บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เจอหนาวเท่าไหร่ก็ บรรยากาศกำลังดีนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ก็แม่ยายก็ใช้ให้เอาวัวมา ผูกกินหญ้าอยู่กลางทุ่งนานะครับ ผมก็ได้ นำวัวออกมาผูกไว้อยู่กลางทุ่งนะครับ ผมก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศวิวสวยๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมดูด้วยนะครับ หลังจากที่ทุกคนนะครับได้เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ จะมีต่อฟางนะครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าๆกำลังหนาวนะครับ หนาวมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เจออากาศหนาวเท่าไหร่นะครับ ก็บรรยากาศกำลังดีดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกองฟางนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็จะพาไปดูวิวสวยๆนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ อากาศเย็นนิดนึงนะครับ ออกจะหนาวๆนิดนึงนะครับ ก็เลยใส่เสื้อหนาวหลายตัวนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาดูวิวสวยๆนะครับ กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ครับต่อมาผมก็จะพาไปดูวัวที่ผมนำมาผูกไว้นะครับ ข้างๆกองฟางนะครับ เพื่อที่จะให้กินฟางกับกินหญ้านะครับ ก็เป็น วัวตัว แม่กับลูกนะครับ แล้วก็มี น้องหมาตามมาด้วยนะครับ2ตัวนะครับ จากนั้นผมก็จะพาไปดูวัวนะครับ ที่นำมาผูกไว้ตอนเช้าๆนะครับ ก็เป็นวัวทรงบรามั่นนะครับ ที่ผมนำมาผูกไว้ตอนเช้าๆนะครับ ก็เพื่อที่จะให้วัวกินหญ้ากับกินฟางนะครับ ครับต่อมาผมก็จะมาลองเล่นกับวัวดูนะครับ ว่าจะรู้จักกันหรือเปล่าหรือจะชนหลังเอาหรือเปล่านะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ
มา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 
ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมกำลังมานะครับ เป็นวัวตัวผู้นะครับ แต่ดื้อนิดนึงซนนิดนึงนะครับ ทำจะก็รู้จักกันเลยนะครับ
มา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 
มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วอยากเข้ากล้องด้วยเหมือนกันนี่ว่านะครับ เป็นวัว ตัวผู้นะครับกำลังดื้อกำลังซนนะครับ โอ้ยทำอย่างกับรู้จักกันเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวชนหลังนะ แค่มาเล่นเฉยๆนะอย่าชนหลังกันนะ โอ้อยากออกกล้องด้วยนะครับเป็นวัว ทรงบรามั่นนะครับ ก็พามาดูวัวตอนเช้าๆนะครับ
มอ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 
นี่ผมเอามาผูกไว้ตอนเช้าๆนะครับเพื่อที่จะให้วัวกินฟางกับกินหญ้านะครับ วัวก็ดื้อนิดนึงนะครับ ทำอย่างกับรู้จักกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้เอานำวัวมาผูกนะครับไว้ข้างกองฟางนะครับ ก็เล่นกับวัวนิดนึงนะครับวัวก็ ชอบ หยอกชอบเล่นนิดนึงนะครับเป็นวัวตัวผู้นะครับทรงบรามั่นนะครับ จากนั้นผมก็จะพาไปดู วิวบรรยากาศสวยๆนะครับตอนเช้าๆนะครับอากาศ หนาวกำลังดีเลยนะครับ หนาวเย็นนิดนึงนะครับ ครับจังหวะกำลังจะเดินขึ้นมานะครับก็มีน้องหมานะครับบ้านข้างๆนะครับก็มาเห่านะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนแปลกหน้าแถวนี้นะครับก็ น้องหมาก็เลยไม่รู้จักนะครับก็เลยมาถ่ายวิวสวยๆนะครับตอนเช้าๆให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับ สำหรับ วิว ท้องไร่ท้องนานะครับหลังจากที่ทุกคนเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้น้องชายคนนี้เสมอมานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้พบเจอแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับจากใจขวัญชัยชาแนลนะครับ สวัสดีครับ